มาแล้ว ทำอะไรก็ไม่สวย อ้าวกูแต่งมาทำไมเนี่ย กูแต่งมาทำไมเนี่ย เออเออขี่ ขี่ไม่ได้คันนี้ คลาสหนึ่ง คลาสสาม นี่กันนี้คลาสสาม ผมโหลดสูงเท่าไหร่ อ้าวไอ้เหี้ย ถ้าเกิดเป็นแบบนี้คว่ำแน่นอน นี่ต้องล้มสิ เข้าไปอย่างเงี้ย ติดติดครับ เอ้ย ติดนะเอาเอาขึ้นยังไงวะ มันขึ้นยังไงวะ ไอ้เหี้ย กูขึ้นไม่ได้ กูต้องโหลดสูง ไอ้เหี้ย ขึ้นไม่ได้ กูต้องได้รถไปขาย ถึงกูจะได้เงินมาซื้อรถ ได้มาสองคัน คันเนี้ยคันหนึ่ง แล้วก็อีกคันหนึ่งสองร้อยกูจะบ้า จะบ้า เอ้ยความเอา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  ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นเข้าเลยเนี่ย อืมไปไหนหมดวะ ไปไหนหมดวะ ไม่เห็นเข้าเลย ไม่ทำหรอก แต่ตรงนี้ ทำไม ก่อนเบรกเบรกเบรก ไม่มีสุไม่มีเสียงสุด รถเกียร์เดียว ถ้ารถไม่มีเสียงนี่อีกเรื่องหนึ่งนะ อ๋อต้องออกจากรถแน่เลย เงินเหลือ แทนที่มึงอย่าไปซื้อรถไอ้เหี้ยแม่งไปซื้อบ้าน <laughs> และทีเดียวบอกเงินเหลือ <laughs> แปลกเนาะ อ๋ออ๋ออ๋ออะไรวะ เป็นอะไรวะ ตูตาตาตูตาตาตูตาตูตาตาตูตา ตา
ไปไหนอีกอ่ะ
คันเนี้ยต้องสองร้อยกูจะบ้าเอ้ยดูของแท้ของแท้เป็นสีได้สองส่วนนะ สองส่วน อีกส่วนหนึ่งจะเป็น เนี่ย จะเป็นเนี่ย แต่ส่วนหนึ่งก็จะเป็นสีเนี่ย จริงๆได้ลงมาเป็นสีแดง สีแดงแบบนี้เลย แล้วใต้รถสีอะไรสี สีไหนวะสีนี่ สีอย่างนี้เลย สีนี้ เราชอบสี เขียว ดำ เป็นแบบเนี้ย คันนี้จะเปลี่ยนสีไม่ได้
เดี๋ยวจะตีเดี๋ยวจะ
เปลี่ยนสีได้ส่วนเดียวที่เหลือไม่เปลี่ยนไม่ได้ จะบ้า
มานอนลง
เอ้ยชนกู รถรถคันนี้คันนี้เก็บไว้คันหนึ่งเอาไปขายดีบ่ ฮะ เอาแลมโบไปขาย เหี้ยขายห้าบาทนี่เรียบร้อย เสียตังค์ฟรี สนามเนี้ย สามารถหาตังค์ได้ เนี่ยดูคนแข่งอยู่ รถอะไรวะอ๋อรถตำรวจ ดูไม่รู้เรื่องอะ ภาพเป็นพิกเซลใช่ไหม กูไม่ได้ปรับภาพ เนี่ยแลมโบก็มีเอ้ยไม่ใช่แม็กว่าเลยมันยังรอมาแข่งเนี่ย นู่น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 มาแล้วมาแล้วเอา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 มาแล้วมาแล้วเอาไอ้เหี้ยเอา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 ดิฟดิฟเอาเอามาแล้วมาแล้วของแท้ของแท้ มาแล้ว เอาเอา เอาไอ้ชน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  อืมเอาเอาความความความเอาเอา เออเหี้ยถอยหลังก็ช้าเดินหน้าก็เร็ว โอ้ความ เอา มาแล้วอ๋อยังไม่ชนะเอาไปต่อไปต่อ หมุนอย่างนี้แหละ อ่าเดี๋ยวคอยดูความอยู่ตรงนี้ เอ้ย ความ ง่ายเงือบชนแล้วกู ชนละ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมามามาแล้วเอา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  เร็ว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  เร็ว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  บีบแต่เนี่ยไอ้เหี้ย บีบแต่แล้วเร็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 วเดี๋ยวเดี๋ยวคว่ำเหมือนเมื่อกี้อีกน่ะไอ้เหี้ยคว่ำเลย เฮ้ยเหี้ย เออแต่เป็นคนแข่งอยู่ มันก็ยังไม่ชนะเนาะห้ารอบนั่นแหละ ห้ารอบ สนามนี้ก็แข่งได้ เออมีคนแข่งด้วย เออปล่อยเขาแล้ว สนามนี้ก็แข่งได้ม่วงๆเนี่ยชมพูเนี่ย แบบนี้สนามนี้ก็หาเงินให้คุณได้ แมปนี้ก็ปั๊มน้ำมัน แมปนี้ก็ปั๊มน้ำมัน ไอ้ส่วนที่เป็นเงินก็คือหาเงินน่ะ มันจะช่วยเองอ่ะ หาเงิน ให้คุณรวยอ่ะ เขาว่างอ่ะ เขาเลยทำทำทำเซิร์ฟแข่งแม่งเลยเฮีย เอาเอาเอาชนเอาเฮีย what the fuck เอาเฮียสับสี่ชนเฮีย ซูบลู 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 อาสามสี่ซูบลู เอาเอาเอาเฮีย วนอยู่นั่นแหละอ่ะเอา ซูบลูเฮียอาสามสี่ชน เปลี่ยนคันดีกว่าเรา คันไหนดีวะ กระโดดทับแม่งไอ้เหี้ย เปลี่ยนคันดีกว่าอีกแยะ ลัมโบครับ ลัมโบบินได้ มีใครพอจะซื้อคันไหนได้ไหม คันไหน คันนี้ พอจะซื้อได้ไหมแบ็คแมน อยากได้อะ <laughs> อยากได้อะแบ็คแมนอะ ที่มันซ้ำรถซูเปอร์ชาร์ตำหน้าอ๋อเจอแล้วเนี่ยคันนี้ เหี้ยเก้าวิไอ้เหี้ยจะบ้า แปดวิเดี๋ยวมั้ง คันเนี้ย อยากได้ เหี้ย โคตรแรงอะ ยกหน้าได้ด้วยนะ เหี้ยรถในหนัง Dodge Charger เหี้ย วะคันเนี้ย ไหนเสกมาให้ดูดิ ไหนเสกมาดูดิ เหมือนกันป่าวะ เหมือนกันป่าวะ ดูหน้าดิ คนละเรื่องเลย คนละเรื่องเลย อันนี้นั่งคนเดียวอันนี้นั่งสองคนเออคนละเรื่องเลย มีคันไหนมั่งเนี่ย เออคันนี้เราก็มีนี่หว่า ไหนวะ อยู่ใต้ล่างนี่แหละนี่ คันเนี้ย <laughs> เราก็มี รถที่แพงที่สุดในโลกเลยมั้งคันเนี้ย ฮ่าเฮียรถที่แพงที่สุดในโลกกูจะบ้าตายเฮีย เฮ้ยบูกติเปิดประทุน เอาไปไหนวะ อ๋ออยู่นี่ บูกติเปิดประทุน เหมือนตัวรถไม่โหลดอ่ะ อืม มีคันนี้ด้วย แต่อยากได้อ่ะ อยากได้คันไหนคันนี้อยากได้คันนี้เท่ดี แบ็คแมน หาดเก่าก็มีนะ คันนี้ เสียดายหาย <laughs> ได้เรื่อง กู กูไม่ได้เรื่องไอ้เหี้ย ขับคันนี้ดีไม่เป็นกูจะบ้าตายไอ้เหี้ย ไม่มีเสียง เฮ้ย เอ็ม จี ป่ะคันเนี้ย มันต้องต้องได้ดี ทรงแบบนี้ใช่เลย เอ็ม จี ว่า ใช่เลย จำสีมันได้ พอ